คราวนี้เราก็จะมาสอน บินได้ในแมป Brookhaven นี่ก่อนแรกก็ต้องไปที่น้ำพุก่อน ไปก่อนนะคะ กันเลย ไปเสร็จแล้วนะคะก็ ปรับย่อส่วนตัวเล็กค่ะ ปรับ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  ปรับแล้วเราก็ หาไป รอจนกว่ามันจะพลิกนะคะพลิกตัวแบบนี้ แล้วก็หันไปมุมมองด้านบนแล้วมันก็จะค่อยๆพลิกตัว แล้วก็ไปได้เลยค่ะ แบบนี้ ง่ายมาก แบบนี้เลย แค่นี้เองค่ะ นี่ นี่ค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมโอ้ยตายแล้ว ลากระโดดกระโดด โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ